สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี พ่อใหญ่พีข้ามาหยัง มาหาเอาฟืน มาเขาทางนี้เนาะพุ่นว่าเขาไปทางพุ่นแหม บ่มีพุ่นพุ่นไปทางพุ่นยังว่าสิมีแหน่มันมีป่าเออ แม่นพ่นนี่บ่ พ่นพุ่นเด้เนาะ อ๋อ บ่มี โอ้ย สวัสดีแม่ เอฟ ซี นะคะ พ่อใหญ่พีพามาเอาฟืน โอ้ โอ้ยเจ้าก็ฟันกองไว้หันละเด้อ อู้ ฟืนอีหยังจังสิ อืม ถ้ามาหาเอาฟืนห้อยสร้างดึงขึ้นเพิ่นว่า โอ้ย อืม มาผิดหม่องแล้ว มาผิดหม่องแล้ว กลับขึ้นไปปะ มันบ่ได้เด้
บ่ได้หรอก เดี๋ยวเธอเอาเท่านั้น เดี๋ยวเวลา
อืม มีบ่น้อเห็ด บ่มีดอกเนาะ
ไม่เหลือแค่
อืม
ทำยังไงเนี่ยจะมาทำ
แดง มันหักนี่ นี่เอ แม่เอ้ยมาหาฟืนกับบ่มี ขอมาพิษมอง คือบ่คือ บ่คือบ่คือ บ่แม่นอันนี้เนาะเขาบอกว่าให้ขึ้นไปในเทิงอีกไปทางพุ่น ไม่นี่เด้ไม่ เอ้า ออกมาออกมา เอาแล้วสิเอาถือจังไดโดนี่ เพื่อกันมาหาฟืนไปดังไฟหนึ่งเขา
เปิดได้เนี่ยเปิดนี่เนี่ยไม่เรื่อง
โอ้ยเอาไปหยังไม่ใหญ่จะฟันได้ตี ไปใส่สเตาได้ตี เอาวะเนาะ เอาโลด ลุกบ่ไฟสิลุกบ่ แม่แม่เอ้ยเก็บฟืนขึ้นรถซอยกัน ฮะ ว่าบ่ได้บ่คือบ่ อ่ะขึ้นรถ อืม ขึ้นรถขึ้นรถ ไปซ้ำนี่ ผุนไปทางหน้าอีกไปทางผุนผุนแปรไปทางผุนเลย ได้ตืมกันอยู่ดอกด้นสองด้น รถบักไง <laughs> บ้ารถบักไงไปเลย ต้นไปแล้ว โอ้ย อ่ะอ่ะ นี่เด้กองหนึ่งเก็บใส่เก็บใส่ กองหนึ่งกองหนึ่งเก็บใส่ ช่วยกัน อือ อือ ปืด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  ไปไป นี่เด็กตัวนี้มันใหญ่บ่นี่จะเอาตัวนี้บ่นี่ นี่ โอ้ย มันก็มีซ้ำนี่แหละเนาะมันบ่ใหญ่เลื่อนนี่ดอกต้นอันนี้ ต้นเม็ดแอร์นี่ ตัดแล้วเอาไปมานำเด้อเอาไปใส่อันนั้น ข้างหมกต้น เอาได้หลายแล้วเนาะ เต็มรถแล้ว <laughs> เต็มรถแล้วเต็มรถแล้ว อืม อืมอืม ขึ้นเอาขึ้นตา <laughs> เต็มรถแล้วได้บัดนี้ ก่อนอื่นแม่สีก็สิขอจบคลิปกันเนาะขอบคุณหลายๆเด้อแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ